สวัสดีระยองจ้า คลิปนี้นะคะ ได้ว่าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ มาเดินทางเป็นเพื่อนร่วมทริปด้วยกันนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ ที่นี่คือเขาแหลมหญ้านะคะ ตอนนี้นั่งกันอยู่ที่ เรียกว่าอะไรชายหาดก็ไม่ใช่เพราะไม่มีหาด
ชายหิน
ชายหินนะมีแต่หินน่ะเดี๋ยวจะค่อยๆวนไป ระยะทางการเดินที่นี่ก็ประมาณสัก1 กิโลได้แต่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วแดดเปรี้ยงเดินไม่ไหวค่ะ นั่งพักก่อน ค่อยๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะจะเห็นว่าเป็น เบื้องหน้าเราคือเกาะอะไรนะโมลิเกาะเสม็ด เดี๋ยวเราจะไปกันที่นั่น เป็นที่ต่อไปค่ะ ทะเลสวยน้ำใสมากค่ะ ข้างหน้าที่เห็นก็คือสะพานที่มีคนมาถ่ายรูปกัน แต่ตอนนี้แดดร้อน คนมาไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เกาะเสม็ด
ตอนนี้กำลังจะบ่ายโมงแล้ว
ค่ะ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว นั่งพักชาร์จแบตแป๊บ เดี๋ยวขับรถต่อก็ไปหาที่ลงเรือแล้วก็ซื้อตั๋วฝากรถเก็บรถโบลิ่งทักทายกล้องหน่อยแพนมาทางนี้แล้ว เย่
โอเค
bye bye
แล้วเจอกัน
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายอยู่ที่เขาแหลมหญ้านะคะ คลิปนี้นะคะจะมุ่งนำเสนอภาพนิ่งเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตอนนั้นถ่ายวิดีโอไม่เป็นนะคะ คือถ่ายออกมาแล้วภาพมันสั่นไหวมาก ดูแล้วเวียนหัวนะคะ ก็เลยนำเสนอภาพนิ่งเป็นหลักนะคะ ตอนนี้ยังอยู่กันที่เขาแหลมหญ้าอยู่ค่ะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ แต่จะร้อนแค่ไหนก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะคะ ท่านรองของเรานะคะ ยังคงเดินขึ้นหน้านะคะ พาไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันต่อค่ะ ก็เดินกันจนเหนื่อยนะคะ เราสองคนก็เลยตกลงกันว่าจะไปหลบร้อนที่เกาะเสม็ดค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ตอนที่เรานั่งเรือนะคะ เรือที่เอามาใช้เป็นเรือโดยสารนะคะ ส่วนใหญ่ก็ดัดแปลงมาจากเรือประมงนะคะ แต่ถ้าท่านใดต้องการความรวดเร็วนะคะ เขาก็มีสปีดโบ๊ทไว้บริการนะคะ ก็คือเรือที่เรานั่งมานะคะ มาถึงครึ่งทางนะคะ สปีดโบ๊ทนะคะแซงหน้าเราแล้วก็วกกลับไปรับผู้โดยสารอีกรอบแล้ว แต่เราสองคนนะคะยังเพิ่งมากันได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองค่ะ สำหรับการฝากรถนะคะ เขาก็มีบริการรับฝากที่ท่าเรือนะคะ คืนละ 100 บาทค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เกาะด้านหน้านะคะ ที่เป็นเขาก็คือเกาะเสม็ดนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะที่อยู่บนเรือนะคะ เรือที่เรานั่งนะคะ ชื่อว่าเรือนวลทิพย์นะคะ ก็เป็นการล่องเรือแบบ slow life อะค่ะ คือถ้าบอกว่าแค่ได้นั่งเรือชมวิวทะเลของระยองก็ถือว่าคุ้มค่ากับการไปแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลามากหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่ท่านเห็นนี่นะคะ นี่คือท่าเรือเกาะเสม็ดนะคะ แลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ จุดเด่นเลยก็คือจะมีนางยักษ์นะคะ ยืนอยู่ที่ท่าเรือ แล้วนี่ก็คือเรือนวลทิพย์ที่เราสองคนนั่งโดยสารมาจากฝั่งนะคะ บรรยากาศของท่าเรือค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะ ตอนนี้คือแวะทานข้าว อยู่ใกล้ๆที่พักนั่นเอง ก็จะให้ชมบรรยากาศรอบๆของเกาะนะคะ ตอนนี้ก็สายมากแล้ว แต่โซนนี้จะเป็นโซนที่เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีอะไร
ต่อไปนะคะเรามาดูถนนหนทางบนเกาะเสม็ดกันนะคะ ถนนที่นี่จัดว่าแบบดีเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเป็นถนนคอนกรีตตลอดการเดินทางนะคะ แต่ถ้าถามว่าข้อเสียก็คือถนนหนทางที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะชันมากๆนะคะ ดังนั้นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยแข็งนะคะ อาจจะดูค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ สำหรับการเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ เช่ารถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ค่าเช่าก็ 1 วัน 400 บาทนะคะ ได้น้ำมันเต็มถังนะคะ อันนี้ก็คือเดินออกมาจากท่าเรือปุ๊บก็จะเจอร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เลยนะคะ แล้วก็เช่าเลย ถ้าท่านใดไม่สะดวกขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เขาก็มีรถ2แถวนะคะ บริการนะคะ แต่ถามว่าการท่องเที่ยวให้ครบทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะคะ ต้องเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับรอบเกาะค่ะ รับรองค่ะ สายแว้นต้องชอบสนุกมากๆค่ะ เพราะว่า ถนนหนทางนะคะ นึกถึงการ์ตูนเรื่อง Initial D ค่ะ เหมือนเขาอากินะค่ะ มีทุกโค้งให้ได้ดริฟต์กันเลยค่ะ สนุกสุดๆ
แถวนี้จะคึกคักค่ะคึกคักมากนะคะ ก็จะถ่ายได้เป็นบางช่วง เพราะว่าลูกระนาดมันเยอะ ถ่ายแล้วภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็อันนี้
ที่นี่นะคะมีอาหารการกินให้เลือกแบบหลากหลายมากนะคะ มีตั้งแต่อาหารจานเดียวราคาประหยัดที่เด็กๆอย่างเราเอื้อมถึงนะคะกับอาหารที่ราคาแพงหรูหรานะคะ
ว่า สูงมันก็จะชะลอนิดนึง เอากล้องซูมเข้าไปนะคะ นี่นางเงือกกับพระอภัยมณี
โอ้โหดูฉันดูบัส
จะ เห็นนะว่า ทางก็โคตรชันเลย รถก็เกียร์ออโต้ด้วย แล้วเราก็จะเลี้ยวกลับไปทาง
นี่เป็นหน้าตาที่พักของเรานะคะ ที่พักของเราไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ ราคาคืนละประมาณ 1,600 บาทนะคะ และนี่ก็เป็นภาพถ่ายนะคะ ที่เราใช้ชีวิตอยู่บนเกาะทั้งหมด 2 วัน 1 คืนนะคะ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะคะ ด้วยฝีมือถ่ายวิดีโอตอนนั้นแบบแย่มากๆ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพที่เป็นเรื่องราวเป็นภาพเคลื่อนไหวมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นภาพนิ่งมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ